ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องทั้งในประเทศต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวเช้ากับป้ามื้อนี้ค่ะ หิวข้าวค่ะหิวข้าว <laughs> ตำแจ่วใหญ่พี่น้อง แจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดก อันนี้ก็สิได้ โครง โครงหมูทอดค่ะ กับอันนี้ กับหมูแดดเดียวนะคะ แล้วก็สิมีไข่ต้มจ้ะนี่ไข่ต้ม คืออยากไข่ต้มแต่เมื่อคืนเราสิกินหยัง <laughs> ได้ข้าวเหนียวพี่น้องได้ข้าวเหนียวนี่ หนึ่งใส่ผ่าข้าวมาผ่าขาวเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะก็มีผักหมักทั่วแกมแจ่วค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อจ้านี่ กินจำแจ่ว บ้านเฮาน่ะกินกับแจ่วกับข้าวเหนียวกับพ่อเนาะค่ะเนาะปลาแดกตอนค่ะ ลุงลาวบ่ได้มากินนำ อืม แบบ กินอาหารง่ายๆนะคะอาหารจานด่วนค่ะ ตำแจ่ว อืม คุยแควไง ปลาแดกบ้านเฮาก็หอมหอมนะคะ ปลาแดกปลามูลค่ะ ปลาแดกปลามูลปลาแดกปลาซี่ เฮ็ดไว้แต่ปีกายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไว้แต่ปีกายพุ่น ได้ปลามากอะ เอามาหมักไว้ หมักก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนำใส่ สับปะรดไปนำพี่น้อง อืมก็สิได้หอมก็สิได้เปื่อยดีค่ะ ต้มไข่ก็ได้กินก็แซ่บแซ่บค่ะ กินต้มไข่กับตำแจ่วกับพ่อพี่น้องเนาะ แล้วมันนี่ป้าตำแจ่วแซ่บแห้งนะคะเด้อแจ่ว อืมคุยคำใหญ่ๆค่ะ อืม ถั่วก็กรอบกรอบ หมักถั่วมาแต่มาแต่อัน มาแต่บ้านค่ะมันนอก ปัจจุบันเฮากับอึดแนวกินค่ะ ปลูกผักปลูกหยังก็ได้กินนะคะ ช่วงนี้ก็ลง ลงไร่ลงนาค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็ถึงฤดูปลูกหอมปลูกกระเทียม ปลูกสวน บักถั่วบักแตงบักเขือนะคะพอได้กินนะคะ อืมแจ่ว ตำเองแซ่บเองค่ะ <laughs> ได้หยังกินข้าวนะจ๊ะเนาะมาเด้อมาเด้อ อืมกินไข่ตอนนี้ไง อืม มักหลาย มักคุยแจ่ว แจ่วก็เอาไป ไปขั่วค่ะเนาะบักพริกเนาะ บักพริกหอมกระเทียม ไปขั่ว ใส่ ตะไคร้ แล้วก็ ใบบักกูดนะคะ ขั่วใส่กันมาตำ ตำกินเอง ตำใส่กระปุกไว้ก็อยากก็มากินเนาะค่ะ เราเฮ็ดเองเราบ่ต้องหวงเครื่อง ใส่เครื่องหลายหลาย ใส่หอมใส่กระเทียมหลายหลายแซ่บค่ะ ทอดเนื้อแดดเดียวไว้ให้ลูกชาย <laughs> มื้อนี้ก็วันพักผ่อนแล้วกันเนาะ วันพักผ่อน อืม วันพักผ่อนก็ตื่นสวยบ่ได้คือเก่าค่ะมันเคยตื่นเนาะค่ะ ฮอดเวลามันก็ตื่นเองมัน อืม แซ่บถั่วค่ะถั่วกรอบ ถั่วบ้านมันจั่งซี้ค่ะมันแซ่บ อืม อืม บักพริกก็เผ็ดอยู่ค่ะแต่ว่าป้ามัก <laughs> อืม น้ำปลาแดกค่ะ ตอนปลาแดก จ้ำปลาแดกข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะค่ะเนาะ อืม คุยปลาแดก จังไดก็ ฝากกดติดตามค่ะเด้อค่ะ ช่องลุงป้าพาปั่นเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ไปปั่นไกลบ่ได้เนาะค่ะก็ฮู้อยู่ค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ มาถ่ายในเรื่องอาหารให้กินแหน่คิดฮอดกันก็นี่ค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องลุงป้าพาปั่นค่ะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะเพื่อคิดฮอดกันค่ะได้มาพ้อกันอีกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้านะคะ
คุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้
ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจลุงป้าพาปั่นป้าเดือนกับลุงเชษฐ์เนาะค่ะเนาะ
ลุงป้า
มื้อนี้ก็สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ
บ๊ายบาย
ขอบคุณ